ตรุษจีนเนี่ยในเทศกาลในวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เราจะมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำในราคา 399 บาทต่อท่านแต่ส่วนลดพิเศษสุดก็คือถ้าใครแชร์เพจของ
ว้าว ค่ะ
Korat Inside เนี่ยจะได้ลด 10% เฉพาะค่าอาหาร
ลดเพิ่ม
นะครับ แล้วก็นำมาโชว์กับพนักงาน
ค่ะโอเคว้าวมากๆค่ะ
นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
สำหรับใครที่ชอบทานติ่มซำนะคะวันนี้ Korat Inside พามาทานติ่มซำที่โรงแรม ดิ อิมพีเรียล นะคะซึ่งเป็นบุฟเฟ่ด้วยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าเมนูจะเยอะขนาดไหนนะคะจุใจแน่นอนเลยค่ะตามมาค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงพื้นที่ด้านในของห้องอาหารจีนแล้วนะคะเรามาดูบรรยากาศภายในกันค่ะ มีแอบจ้าเอ๋อะ แอร์เย็นเจี๊ยบมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูอาหารเขามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะอาหารจานใหญ่มากๆเลยค่ะและตอนนี้นะคะอยู่กับพี่ธันเนศนะคะแล้วก็เชฟทั้งสองท่านเดี๋ยวให้พี่ธันเนศแนะนำค่ะว่าเชฟอันนี้มาจากไหนเพราะว่าปรุงอาหารได้น่าทานมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเชฟทั้งสองท่านด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะเชฟทั้งสองท่านนี้มาจากไหนเอ่ย
โอเค วันนี้แนะนำท่านแรกก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ชื่อเชฟบุญถาวรนะครับ ด้วยประสบการณ์อันมากมายนะครับ แกผ่านมาจากดุสิตธานีพัทยานะครับ
ค่ะ ว้าว
เป็นเวลา 12 ปีสั่งสมประสบการณ์มาก เสร็จแล้ว ต่อจากนั้นนะครับ แกก็ไปอยู่โรงแรมฮอลิเดย์นะครับที่ปอยเป็ดนะครับซึ่งเป็นคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ระดับ
อืม ค่ะ
5 ดาวเลย
ก็แสดงว่าอาหารมื้อนี้นะคะได้เชฟฝีมือระดับประเทศระดับข้ามประเทศเลยด้วยซ้ำ
นะครับ ครับสุดยอด
นะคะโอเค
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเชฟปรีชานะครับ ท่านเคยอยู่โรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับที่กรุงเทพนะครับแล้วก็โรงแรมคอนราดนะครับซึ่งเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวทั้งสองที่เลย
ค่ะว้าวมาก
แล้วก็ ล่าสุดนะครับก็จะอยู่โรงแรมเรือที่ธรรมรินทนาที่จังหวัดตรัง
ๆอืม
ระยะเวลา 8 ปีเหมือนกันนะครับประสบการณ์มากมายทั้งสองท่าน
ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษจริงๆด้วยค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปชิมนะคะนอกจากเมนูที่อยู่ด้านหน้านะคะยังมีเมนูติ่มซำด้วยค่ะอูเลือกไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันเนาะ
นะครับ ครับ ได้เลยครับคุณนุ
ตามมาเลยค่ะวันนี้ขอบคุณเชฟนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะอูอยู่หน้าติ่มซำแล้วซึ่งมีเพิ่มมาอีก10เท่าไหร่นะคะเชฟ
13 รายการครับผม
13 รายการค่ะซึ่งจากเดิมมี25ตอนนี้มีเพิ่มอีก13รายการนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้เชฟแนะนำกันค่ะว่า13รายการที่เพิ่มมานี้มีอะไรบ้างคะ
ครับผม
น่ากินมากอ่ะ
อ๋อขออนุญาตยืนเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
แอบมองไม่เห็นเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นเยื่อไผ่เห็ดหอมครับผมเป็นเยื่อไผ่เห็ดหอมน้ำแดง
อ๋อ อืมค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นสาหร่ายฮะสาหร่ายน้ำแดง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนึ่งมะนาวถูกปาก
ว้าวน่ากินมาก
คนไทยฮะคนไทยชอบรสจัดจ้าน
ไทยใช่ไหม ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นปลานึ่งซีอิ๊ว
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นฮะเก๋ากุ้งครับผม
ค่ะกุ้งเป็นตัวๆเลยแน่ๆเลย
ลูกโตๆฮะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฝันโกกุ้ง
ค่ะ
ครับ ส่วนอันนั้นก็ขนมจีบกุ้งครับผมครับผม
ขนมจีบ โรยด้วยไข่กุ้งด้วยใช่ไหมคะด้านบนน่าทานมาก
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกุ้งซอสผงกะหรี่
ๆค่ะ อืม
ครับ ส่วนของทอดสองอย่างนี้
ค่ะ
สำหรับที่นี่โดยเฉพาะเลยฮะ
อ๋อมีที่นี่ที่เดียวนะคะมีอะไรล่ะคะของทอดอันเนี้ย
ครับผม อันนี้เป็นปอเปี๊ยะปูครับ
อ๋อปอเปี๊ยะปูของโปรด
เป็น ครับ
และอันนี้อะไรคะดอกไม้หรือเปล่า
อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งครับผมเกี๊ยวกุ้ง
อ๋อเกี๊ยวกุ้งหน้าตาน่าทานมากทุกคนดูสิ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรให้เหมาะสมนะ
อ๋อ
ครับผมแต่เป็นออกเป็นแนวเกี๊ยวฮะ
เออ อืมค่ะแต่เป็นดอกไม้อย่างนี้เดี๋ยวอูตั้งชื่อให้ค่ะ
เกี๊ยวทอด ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> โอเคเมนูทั้งหมด 13 เมนูที่เพิ่มเติมมานะคะหน้าตาน่ารับประทานมากๆแล้วก็ขอบคุณเชฟนะคะที่มาให้คำแนะนำแล้วก็สรรสร้างเมนูใหม่ขึ้นมาให้
ครับ
สายบุฟเฟ่ติ่มซำได้ชิมกันนะคะเดี๋ยวอูต้องขอตัวไปชิมก่อนแล้วว่าเมนูที่เพิ่มมานี้จะเด็ดขนาดไหนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
ว้าว นอกจากเมนูติ่มซำยังมีเมนูอาหารระดับภัตตาคารระดับโรงแรม5ดาวทุกคน
ครับผม
นี่เสิร์ฟด้วยเชฟค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ มีอะไรบ้างโอ้ยเยอะเลย
ครับผม นี่
เดี๋ยวเชฟนั่งก่อนเลยค่ะ แนะนำอูหน่อยว่าเมนูแต่ละเมนูชื่อว่าอะไรบ้าง อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะทุกคนดูดิอันนี้ของโปรดค่ะ
ครับผม
ขอถามก่อนเลยอันนี้คือ
ปลานึ่งกระเทียมครับผม
เมนูปลานึ่งกระเทียม
มีเฉพาะโรงแรมอิมพีเรียลที่เดียวตอนนี้นะเพราะว่าอาหารเป็นอาหารจีนที่นานมาก
ค่ะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ค่ะ
เป็นอาหารจีนเซี่ยงไฮ้
อืมค่ะ
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กก็ล่ะนานนานมาก
ค่ะ
ครับผม
signature ของเขาคือความมีกระเทียมเจียวราดใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าปกติกระเทียมส่วนมากเป็นกระเทียมสดๆ
ครับครับผม ครับกระเทียมสด
อ๋อแต่กระเทียมเจียวมันจะหอมเนาะ
มันกระเทียมเจียวให้มันหอมเพราะว่าดับกลิ่นปลาด้วย
อืม ค่ะโอ้ย
กลิ่นคาวปลาครับผม
อันนี้ต้องเป็นทานเมนูแรกและอันนี้อะไรคะเชฟ
ครับผมอันนี้มีฮกเกี้ยนก็จะมีทั่วๆไปเนาะพ
อืมูค่ะ
ดถึงก่อนแต่ว่าเราก็จะผัดมีเทคนิคของเราอยู่ว่าลอง
อืมค่ะ
รสชาติ
แล้วก็อีกเมนูนึง
อันนั้นก็เป็นขนมถั่วแดงทอดแต่ที่
ถั่วแดงทอด
ครับผมถั่วแดง
ค่ะก็คือข้างในเป็นไส้ถั่วแดง
ครับผมไม่ใช่ถั่วแดงปกติก็จะเป็นผู้ชายกินนี่มันก็เป็นทั่วๆไปหมดแล้ว
อ๋อแล้วทานยังไงคะ
มี ครับผม
เป็นเครื่องเคียงหรือว่าเป็นขนมหวานอ่ะ
เป็นขนมหวานขอสุดท้ายเลยครับ
อ๋อเป็นขนมหวาน
เป็นขนมหวานเลยเป็น
อ๋อทานเสร็จก็ทานขนมหวานก็คือถั่วแดงทอดอันนี้
ขอเดี๋ยวนะ ครับผม
อืมค่ะโอเคหน้าตาน่าทานมากทุกคนเชฟแนะนำซะอยากทานแล้วค่ะต้องขอบคุณเชฟนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะทางโรงแรม Imperial ค่ะยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเดี๋ยวให้ทางพี่ธเนศเป็นคนแนะนำค่ะ
ครับยินดีครับนอกจากที่เรานำเสนอ
ค่ะ
รายการใหม่ๆแล้วนะครับตรุษจีนเนี่ยในเทศกาลในวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ
อืมค่ะ
เราจะมีบุฟเฟ่นะครับ ติ่มซำนะครับในราคา 399 บาทต่อท่านนะครับ
ว้าว
แต่ส่วนลดพิเศษสุดก็คือถ้าใครแชร์เพจของ
ค่ะ
Korat Inside เนี่ย จะได้ลด 10%เฉพาะค่าอาหาร
อืมลดเพิ่ม
นะครับ แล้วก็นำมาโชว์กับพนักงาน
ค่ะโอเคว้าวมากๆค่ะ
นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
แล้วก็วันเวลาล่ะคะพี่ธเนศ
นะครับยอดเยี่ยม วันเวลาก็คือเวลาเปิดปกตินะครับมื้อกลางวัน
ค่ะ
11.00 นะครับถึง
ค่ะ
14.30 เรายืดให้ครึ่งชั่วโมงเลย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มื้อเย็นก็ 18.00 ถึง
ค่ะมีสองช่วงเวลาเลยค่ะ
22.00 นะครับมี 2 ช่วงเวลา แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 กุมภานะครับ อย่าลืม
ค่ะ
นะครับ เทศกาลตรุษจีน
ใครอยากจองโต๊ะก่อนก็โทรมาจองได้
ก็โทรมาจองได้นะครับ 044 256 629 นะครับ
โอ
หรือเข้า ID Line นะครับ imk delivery
อืม
_2 ครับ
โอเคค่ะต้องขอบคุณพี่ธเนศมากค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆในช่วงตรุษจีนนี้นะคะเรา
ครับยินดีครับขอบคุณครับ ยอดเยี่ยมครับ
ขอทานด้วยกัน ทานร่วมกัน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนละ
ได้เลยครับ ครับ ขอให้เป็นมื้อที่อร่อยนะครับสำหรับทุกท่าน
มีคำอวยพรดีๆด้วย